สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูนุ้ยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ เรื่องการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 นะคะ โดยคุณครูจะมาแสดงวิธีทำให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ ข้อ 1 1,745 บวก 1,210 เท่ากับเท่าไหร่ โดยนักเรียนจะต้องแสดงวิธีทำนะคะ เขียนวิธีทำค่ะ เวลานักเรียน เขียนวิธีทำนะคะ ให้ขีดเส้นใต้ด้วยไม้บรรทัดนะคะ ห้ามใช้มือนะคะ ขีดเส้นใต้ตรงคำว่าวิธีทำด้วยเส้นสองเส้นนะคะ ต่อไปเราเอาเลขที่มีค่ามากเป็นตัวตั้งนะคะ ก็คือ 1,745 บวกกับอะไรคะ 1,204 เขียนด้านล่างเลยค่ะ ตั้งหลักเลขให้ตรงกันนะคะนักเรียน เมื่อเขียนแบบนี้เสร็จแล้วนะคะเครื่องหมายของครูอาจจะไม่สวยเนาะ เขียนให้มันตรงๆ ใช้ไม้บรรทัดเหมือนเดิมค่ะ ขีดตามคุณครูเลยนะคะ เวลาเราบวกเลข เราบวกเลขจากหลักไหนก่อนคะ ต้องบวกจากหลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะ 5 บวกด้วย 4 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน
ได้8ไหมคะ
นับใหม่ค่ะ
นับเพิ่มไปอีก4หลักก็ต้องเป็น9ใช่ไหมคะครูคะ
ใช่ค่ะ 5 บวก 4 ได้ 9 หลักหน่วยบวกหลักหน่วยก็ต้องใส่ผลลัพธ์ตรงหลักหน่วยนะคะ ต่อไปค่ะ 4 บวก 0 คือหลัก 10 ใช่ไหมคะ หลัก 10 4 กับ 0 บวกกันได้
ได้4ค่ะ
4 ค่ะ ต่อไป 7 บวก 2 ค่ะ
7บวก2ปกติ7บวก3เป็น
10 ค่ะ
10แต่ว่ามันเป็น2ดังนั้น7บวก2มันลดลงมา1ก็ต้องเหลือ9ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ใส่ผลลัพธ์ตรงหลักเลขนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยนะคะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ
ได้9ค่ะ
ได้ 9 ต่อไปหลักพันก็คือ 1 บวก
1
1 ได้เท่าไหร่คะ
1บวก1เป็น2 ค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ อย่าลืมใส่จุลภาคนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือตอบเท่าไหร่คะ
2,949ค่ะคุณครู
ใช่ค่ะคำตอบคือ 49 จบหรือยังคะข้อนี้ได้ผลลัพธ์หรือยังคะ
ได้แล้วค่ะแต่ว่าหนูคิดว่ายังไม่จบนะคะ
ต้องตอบว่าอะไรคะ
ต้องขีดเส้นใต้2เส้นแล้วก็เขียนตัวอบตค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ ขีดเส้นใต้2เส้นนะคะเป็นอันว่าข้อนี้เรายุติเราได้ผลลัพธ์แล้วนะคะคือขีดเส้นใต้2เส้นหลังจากนั้นจึงเขียน คำว่า
ตอบตค่ะ
ต่อจะต้องตรงกับคำว่า
วิธีทำใช่ไหมคะ
เยี่ยมมากค่ะ
ต้องเขียนเป็นเลขไทยหรือเลขอาราบิกคะคุณครู
เขียนเป็นเลขไทยนะคะ ขีดเส้นใต้2เส้นด้วยไม้บรรทัดเหมือนเดิมค่ะห้ามใช้มือขีดนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบต้องตอบเป็นเล
เลขไทยค่ะคุณครูคะหนูขี้เกียจค่ะ
ขไทย ไม่ได้ค่ะ
มันเขียนยากนะคะคุณครูคะเลขไทยนะคะเขียนเป็นอาราบิกเหมือนเดิมไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้ค่ะ เขียนตามคุณครูแบบนี้นะคะเป็นอันว่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ยังค่ะ
เหลืออะไรคะ
เหลือขีดเส้นใต้
เหลือขีดเส้นใต้ขั้นข้อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณครูคะหนูไม่เอาเลขไทยค่ะ
ขีดเส้นใต้ขั้นข้อเป็นอันว่า
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะขั้นหน้ากระดาษหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเสร็จหนึ่งข้อขีดเส้นใต้ขั้นข้อทุกครั้งนะคะแล้วค่อยเริ่มข้อใหม่
ขอบคุณค่ะคุณครู
ค่ะ ถือก่อนเดิม คุณครูก็จะมาต่อจากข้อ1เมื่อสักครู่เมื่อกี้นะคะข้อ2นะคะจะเป็นการแสดงวิธีหาผลบวกที่มีการทดนะคะนักเรียนได้เรียนมาแล้วนะคะสำหรับเลขที่ต้องได้มีการทดนะคะวันนี้ครูจะทบทวนให้นักเรียนได้ดูกันนะคะข้อ2 2,632ค่ะ บวกกับ 1,528 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ต่อไปต้องเขียนคำว่า อะไรคะ คำว่าอะไรคะ
คำว่าวิธีทำค่ะ
วิธีทำ เมื่อเขียนเสร็จแล้วต้องขีดเส้นใต้ด้วย อะไรคะ
ไม้บรรทัดค่ะ
ไม้บรรทัดขีดกี่เส้นนะคะ
2เส้นค่ะ
2 เส้น ทำไมถึงต้องใช้ไม้บรรทัดในการขีดเส้นเพื่อความเป็น
ระเบียบใช่ไหมคะ
ระเบียบเรียบร้อยสวยงามน่าดูนะคะต่อไปเอาเลขที่มีค่ามากเป็นตัวตั้งนะคะ 2,632 บวกกับอะไรคะ
1,528ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเสร็จแล้วขีดเส้นใต้กี่เส้นคะ
1เส้นค่ะ
1เส้นด้วยไม้บรรทัดนะคะ
คุณครูคะทำไมขีดเส้นใต้เยอะจังเลยคะ
ต้องฝึกนะคะเพื่อความเป็นระเบียบสวยงามนะคะต่อไปเราจะบวกเลขจากหลักไหนก่อนคะ
หลักสิบใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะเราจะบวกจากท้ายไปหน้าโดยเริ่มจากหลัก
หลักหน่วยอ๋อค่ะ
หน่วย ใช่ไหมคะหลักหน่วย2บวก8ได้เท่าไหร่คะ
2บวก8จำได้เป็นเลขคู่กัน2บวก8ได้10ค่ะ
เก่งมากค่ะ ต้องทดไหม คะทีนี้มันเกินหลัก มีทดไหมคะ
ทดยังตัวทดคืออะไรคะทดยังไงคะ
ในเมื่อ2บวก8ได้10เพราะฉะนั้นต้องใส่0หลักหน่วยและทดหลัก10ข้างบน
อ๋อ
นี่คือการบวกเลขแบบมีการทดเมื่อกี้2บวก8ได้
10
10หลัก0เป็น เลขหลักหน่วยใส่0แล้วเอาหลัก10ไปทดข้างบนนะคะ
ค่ะ
ทดไว้เขียนเป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะคะต่อไป ขยับมาหลัก10นะคะ3บวก2ได้
3 บวก 2ได้ 5ค่ะ
อะไรคะ ได้5ได้5เสร็จแล้วเราจะต้องมาบวกทดใช่ไหมคะอีก1 5บวก1เป็น
1 6 ค่ะ
6 เราใส่6ตรง หลัก10เลยนะคะ นี่ดังนี้เลยต่อไปขยับมาหลักร้อย6บวก5ได้
ปกติ5บวก5เป็น10แต่ว่า6มันเพิ่มจากเลข5มาอีก1หลักก็ต้องเป็น บวกเพิ่มอีก1เป็น11ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ6บวก5ได้11หลัก10ใช่ไหมคะ 11เพราะฉะนั้นใส่หลักหน่วย1ตรงนี้แล้วทดหลัก10ต่อไปนะคะต่อไปหลักพัน2บวก1ได้
ค่ะ 2บวก1เป็น3 ค่ะ
3 ค่ะและทดอีก1เป็น
4
4เก่งมากค่ะ เวลาเราใส่จุลภาคนะคะ เราต้องนับจากข้างหลังไปข้างหน้านับ1 2 3แล้วใส่ จุลภาคหลังจากนั้นเราจะขีดเส้นใต้ด้วยไม้บรรทัดกี่เส้นคะ
2เส้นค่ะ
ค่ะคือเราได้ผลลัพธ์แล้วนะคะไม่มีตัวบวกต่อไปนะคะเราก็ยุติการบวกก็คือต้องขีดเส้นใต้2เส้นคำตอบข้อนี้คือ
4,160ค่ะ
ใช่ค่ะ 4,160 เป็นคำตอบสุดท้ายและคำตอบที่ถูกต้องนะคะต่อไปเขียนอะไรคะ
ต่ออบตเป็นเลขไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอบเป็นเลขไทยและคำว่าตอบจะต้องตรงกับคำว่า
วิธีทำค่ะ
วิธีทำ เก่งมากค่ะ ต่อก็ขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ แล้วก็ตอบเป็นเลขไทย 4,160 ข้อนี้ได้คำตอบแล้วนะคะ การแสดงผลบวกจำนวน3จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน100,000นะคะถ้าเราบวกเลข3จำนวนนะคะเคล็ดลับคุณครูคุณจะเรียกว่าบวกคอนโดคือมันจะบวก เป็นคอนโดเป็นตึกแบบนี้นะคะ
เหมือนคอนโดของไส้เดือนไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่เป็นแนวคิดอย่างนั้นนะคะว่าการบวกจำนวนตัวเลข3จำนวนมันจะยาวมากเหมือนตึกเหมือนคอนโดนะคะข้อ1นะคะคุณครูจะแสดงวิธีทำให้ดูมันจะมีการแสดงวิธีทำการบวกคอนโด อย่างที่ในแบบฝึกหัดมีก็คือ2แบบด้วยกันนะคะครูจะแสดงแบบแรกก็คือโจทย์นะคะข้อ1เป็นข้อ3เนาะต่อจากเมื่อกี้ ข้อ3 7,023นะคะ บวกกัน 3,548 บวกกัน 12,586 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ อันดับแรกวิธีแรกนะคะก็คือขั้นที่หนึ่งเราจะเปลี่ยนจากคำว่าวิธีทำเป็นขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่งก็คือเราแบ่งเลขชุดแรกค่ะ ที่คุณครูวงเล็บไว้นะคะเราแบ่งเลขชุดแรกก็คือเอา 7,023 เป็นตัวตั้งแล้วบวกกับอะไรคะ
บวกกับ
บวกกับอะไรคะ
3,548ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ 7,023 บวกกับ 3,548 นะคะขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นด้วยไม้บรรทัดนะคะ อ่ะ เราบวกคู่แรกก่อนเลยค่ะก็คือที่คุณครูวงเล็บนะคะคู่แรกก็คือหลักหน่วย3บวก8ได้
ปกติ3ปกติ8บวก2ได้10ถ้าบวก3เพิ่มมาอีก1ก็เป็น
11
11 ค่ะ
ใช่ค่ะคุณครูก็เผลอบอกนักเรียนไป 11 เป็นเลขหลักสิบเพราะฉะนั้นเอาหลักหน่วยใส่ข้างล่างแล้วทดหลักสิบที่หลักถัดไปนะคะต่อไป2บวกด้วย4ได้เท่าไหร่คะ
2บวก4เป็น6 6 7ค่ะ
ทดอีก1 เป็น เก่งมากค่ะหลักสิบก็คือเลข7นะคะต่อไป0บวก5ได้
0บวกกับอะไรก็ได้ตัวนั้นแสดงว่า0 บวก5ก็เป็น0ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โอ้ยไม่ใช่0บวก5ก็ได้5นะคะ
ค่ะ
ต่อไป7บวก3
7บวก3เป็น10ค่ะจำได้ค่ะเป็นเลขคู่กัน
ค่ะใส่ยังไงคะ 10มีหลักถัดไปให้ทดไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีก็ใส่
ใส่ยังไงคะ
10อย่างนี้เลยนะคะ
อ๋อ
แล้วอย่าลืมใส่อะไรคะ
คอมมา อ๋อเรียกว่าอะไรคะคุณครูคะ
ทางคณิตศาสตร์เรียกจุลภาคนะคะ
อ๋อจุลภาค
ก็นับกลับหลักมาหน้า1 2 3จุลภาค ทีนี้เราหมดหรือยังคะ
อ๋อ
เราหมดหรือยังคะตัวบวก
ยังค่ะเหลืออีก1 ตัว
ยังเหลืออีกหนึ่งชุดตรงนี้ใช่ไหมคะเหลืออะไรคะที่ยังไม่ได้บวก
ค่ะ 12,586ค่ะ
12,586 ตอนนี้เราขีดเส้นใต้2เส้นก่อนนะคะ เพื่อยุติมันก่อน ยุติมันก่อนนะคะดังนั้นนะคะ 7,023 บวก 3,548 ได้ผลลัพธ์คือ 1,571 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่จบยังเหลือตัวนี้ใช่ไหมคะเขียนขั้นที่2ค่ะ
คุณครูคะมีข้อสงสัยค่ะ
ค่ะ
ยุติแปลว่าอะไรคะ
ก็คือจบการบวกคู่แรกก่อนนะคะขั้นที่2คุณครูเลยขีดเส้นใต้2เส้น
อ๋อ
ตรงขั้นที่1กับขั้นที่2 คุณติ๋มพูดได้ เอาผลลัพธ์ตรงนี้นะคะเป็นตัวอะไรคะ
ตัวตั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ 10,571 เป็นตัวตั้งบวกด้วยตัวไหนคะที่ยังไม่ได้บวก เลขชุดนี้ใช่ไหมคะ
10,000 ใช่ค่ะ
12,500
2,586
ขีดเส้นใต้กี่เส้นคะ
หนึ่งเส้นค่ะ
1เส้นนะคะมาบวกเป็นหลักหน่วยเลยค่ะ
บวกจากหลักหน่วย
1 บวก6ได้
7ค่ะ
7 7บวก8ได้
ปกติ7บวก7จะเป็น14ถ้าเพิ่มมาอีก1บวก8ก็เป็น15ค่ะ
ค่ะเป็น15ใส่5หลักหน่วยตรงนี้และทดหลักสิบที่หลักถัดไปใช่ไหมคะ
ใส่ 5 ได้ค่ะ
5บวก5ได้
10ค่ะ
10ทดอีก1เป็น
11ค่ะ
11 11ก็เป็นเลขหลักหน่วยกับหลักสิบใช่ไหมคะทดหลักหน่วยด้านล่างโทษทีค่ะใส่หลักหน่วยเลข1ด้านล่างและทดใส่ทดหลักสิบในหลักถัดไปใช่ไหมคะ 0บวก2ได้
ได้ค่ะ 1 ค่ะ ไม่พลาดแล้วค่ะ0บวก2คราวนี้ได้2ค่ะ
2ลืมทดไหมคะ ลืมทดไหม
บวกกับตัวทดเป็น3ค่ะ
ใช่ค่ะ0บวก2ได้2ทดอีก1เป็น
3
3และต่อไปหลักหมื่นบวกหลักหมื่นก็คือ1บวก1ได้
2ค่ะ
2ใส่จุลภาคยังไงคะ
นับ1 2 3โย
นับจากหลังข้างหลังไปข้างหน้าใช่ไหมคะ 1 2 3โย
ได้ค่ะ
ใส่จุลภาคตรงนี้นะคะ1 2 3แล้วก็ใส่จุลภาคหมดตัวเลขที่จะบวกหรือยังคะ
จุลภาค หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วถูกบวกหมดแล้วใช่ไหมคะ 7,000 3,000 ตัวนี้บวกหมดแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเรายุติข้อนี้ได้หรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วขีดเส้นใต้กี่เส้นคะ
2เส้นค่ะ
2 เส้นและได้ผลลัพธ์แล้วนะคะ ทีนี้เขียนสรุปอีกทีนะคะดังนั้น กลับมาฝั่งนี้นะคะดังนั้น 7,023บวก 3,548บวกอะไรอีกคะ
12,500
12,586 เท่ากับเท่าไหร่คะ
23,157ค่ะ
เท่ากับ 23,157เราต้องเขียนต่ออีกทีไหมคะ
เขียนค่ะ
เขียนถูกต้องค่ะ
ตอบตอบตรงต้องตรงกับคำว่าดังนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอบขีดเส้นใต้2เส้นนะคะตอบขอฟังอีกทีนึงค่ะ20,000
23,157ค่ะ
จบ1ข้อขีดเส้นใต้1ข้อสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ